ซีรี่ย์ใหม่จ้าวลู่ซือโดนวิจารณ์เลิฟซีนพระเอกดังแต่เหมือนพ่อกับลูกสาว เริ่มถ่ายทำกันแล้วสำหรับซีรีส์เรื่อง Love Ambition ของนางเอกดังอย่างจ้าวลู่ซือ กับพระเอกหนุ่มรุ่นพี่อย่างเฉินเหวยถิง คู่นี้อายุห่างกันถึง สิบสาม ปี แต่ก็เคมีดีมากๆ แฟนๆ อดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะรับชม แต่ล่าสุดมีภาพเบื้องหลังการถ่ายทำออกมา คู่พระนางกำลังเข้าฉากเลิฟซีน ยืนจูบกันอยู่ ช็อตนี้เองถูกชาวเน็ตดราม่าวิจารณ์ว่าเหมือนพ่อกับลูกสาว แถมก่อนหน้านี้ที่มีการเปิดตัวพระเอก เฉินเหวยถิง ถูกชาวเน็ตจีน สาดคอมเมนต์แย่ๆใส่มากมาย อาทิ ผู้ชายคนนี้หล่อมากในฝันของฉันเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่แล้ว ฉันจำหน้าของเขาเมื่อก่อนไม่ได้เลย เป็นต้น จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ